ของมงคลวางบนหิ้งพระที่บ้าน หนุนนำให้ร่ำรวย ท่านผู้ฟังคะ พุทธศาสนิกชนมักตั้งหิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่บูชาไว้ในบ้าน เพื่อเป็นมิ่งขวัญให้กับสมาชิกในบ้าน และย้ำเตือนให้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ นอกจากจะมีพระประธานแล้ว สิ่งที่ต้องมีก็คือเครื่องสักการะ หรือของไหว้พระภายในบ้าน โดยเฉพาะในช่วงวันพระใหญ่ ซึ่งชาวพุทธมีความเชื่อว่า วิญญาณและเทพารักษ์จะมาร่วมฟังการสวดมนต์และอนุโมทนาบุญครั้งนี้ด้วย โดยทั่วไปแล้วการจัดเตรียมของไหว้พระภายในบ้านก็จะมีธูปเทียน ซึ่งเป็นตัวแทนของการบูชา แต่ในโอกาสสำคัญ เช่นการต้อนรับสมาชิกใหม่ การขอพร หรือวันครบรอบต่างๆ ควรจัดเตรียมของไหว้อย่างไร มาติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ก่อนที่จะประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือการชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ จากนั้นก็ทำสมาธิ แล้วกล่าวคำนมัสการพระพุทธเจ้า ต่อด้วยคำบูชาพระรัตนตรัย คำถวายดอกไม้ธูปเทียน ซึ่งบทสวดไหว้พระภายในบ้านต่อไปนี้ เป็นบทสวดมนต์แบบย่อ ท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถนำไปท่อง และสวดบูชาได้ประจำทุกวันค่ะ ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าดังนี้ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิมานิมะยังพันเต ทีปะทูปะ ปุพพวรานิ ระตะนะตะยะเสวะ อภิปูเชมะ อัมหากัง ระตะนะตะยัสสะ ปูชา ทีครตัง หิตะสุขาวหา โหตุ อาสวัคขยัปปติยา อะหัง พุทธันจะ ธัมมันจะ สังฆันจะ อิเมหิ สักการเรหิ สักกัจจัง อภิปูชยามิ หากถวายของไหว้พระในบ้านและสวดมนต์ในวันพระใหญ่ ซึ่งเป็นวันที่เหล่าวิญญาณทั้งหลายจะออกมาฟังธรรม ก็ควรมีการสวดแผ่ส่วนกุศลให้กับบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้ว เทวดา เจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ รวมถึงผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ เชื่อว่าอานิสงส์จะแรงกล้า วิธีการเลือกของไหว้พระในบ้านให้ทำดังนี้ค่ะ การจัดเตรียมของไหว้พระในบ้าน จะแตกต่างจากการจัดเตรียมของเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไป เพราะจะไม่นำของคาวมาถวายเหมือนกับการเซ่นสังเวยให้กับวิญญาณผู้ล่วงลับ อีกทั้งยังต้องมีภาชนะสำหรับใส่รองของไหว้อีกต่างหาก เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าพระพุทธองค์นับว่าเป็นสิ่งที่เคารพสูงสุดของพุทธศาสนิกชนนั่นเองค่ะ ของไหว้พระในบ้านประเภทเครื่องบูชา สำหรับของไหว้พระในบ้านที่แสดงออกถึงการคารวะ จะประกอบไปด้วยอาหาร เครื่องจุดบูชาและดอกไม้ ซึ่งทั้งสามสิ่งนี้เป็นของไหว้ที่ต้องมีการจัดเตรียมไว้เสมอค่ะ เปรียบเสมือนตัวแทนแห่งผู้สักการะ และยังแฝงไปด้วยนัยสำคัญอีกด้วยค่ะ หนึ่ง เครื่องจุดบูชา เครื่องจุดบูชาเป็นของไหว้พระในบ้านที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย ธูป เทียน ซึ่งเป็นเครื่องสักการะที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว โดยธูปและเทียนนั้นในพิธีทางพระพุทธศาสนาจะมีความหมายแฝงดังนี้ค่ะ ธูปสามดอกเป็นตัวแทนของพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ หรือในบางแห่งก็ให้มีความหมายว่าพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เทียนสองเล่ม นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาแล้ว ก็ยังเป็นการรำลึกถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งเทียนเล่มที่หนึ่ง หมายถึงพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ ส่วนเทียนเล่มที่สองก็คือข้อห้าม หรือพระวินัยสำหรับใช้เป็นหลักปฏิบัติของพระสงฆ์ค่ะ แต่ถ้าต้องการเพิ่มบรรยากาศและสมาธิในการสวดมนต์ ควรเลือกใช้ธูปหอม ที่มีส่วนผสมของสมุนไพร จะช่วยเพิ่มความผ่อนคลาย และทำให้จิตใจสงบยิ่งขึ้น หากใครมีโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ อาจจะเลือกใช้ธูปเทียนไฟฟ้าแทนได้ค่ะ สอง คืออาหารค่ะ อาหารที่ใช้เป็นของไหว้พระในบ้านจะไม่มีอาหารคาว ประเภทผัก พลา ปลา ยำ มาเกี่ยวข้องเด็ดขาด แต่ในกรณีที่เป็นของหวานสามารถอนุโลมได้ค่ะ เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าของไหว้พระในบ้านบางอย่าง จะจัดเตรียมไว้เพื่อเป็นเครื่องเซ่นไหว้ให้กับวิญญาณผู้ล่วงลับ เจ้ากรรมนายเวร เทวดาอารักษ์ที่มารับฟังคำสวดมนต์ในขณะนั้น น้ำเปล่าเป็นตัวแทนแห่งความชุ่มเย็น และเชื่อว่าเหล่าวิญญาณที่มาฟังการสวดมนต์จะมาเสพกินน้ำอันบริสุทธิ์จากแก้ว แม้ไม่ได้สวดมนต์ทุกวัน แต่สิ่งที่ควรทำก็คือการเปลี่ยนน้ำในแก้วเป็นประจำ ไม่ควรปล่อยให้น้ำสกปรก มีฝุ่นละออง อีกทั้งน้ำยังเป็นธาตุแห่งเงินทอง เชื่อว่าการเติมน้ำให้มีความใสสะอาดอยู่เป็นประจำ จะทำให้เงินทองหลั่งไหลไม่ขาดสายค่ะ ข้าวสาร ข้าวสารเป็นตัวแทนแห่งอาหารการกิน และเปรียบเสมือนตัวแทนของพระอรหันต์ เพราะข้าวสารเป็นข้าวที่ผ่านการสี และไม่สามารถงอกได้อีก จึงเปรียบได้กับพระอรหันต์ที่หมดแล้วซึ่งกิเลส และยังถือว่าเป็นตัวแทนของพระแม่โพธิ์ศพอีกด้วยค่ะ สำหรับของหวานและผลไม้มงคล จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่หลายบ้านจะนิยมจัดเตรียมเป็นของไหว้ในวันพระใหญ่ ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งการกินดีอยู่ดี และหลังจากสวดมนต์เสร็จแล้วก็จะลาของไหว้เหล่านี้มารับประทาน มารับประทานร่วมกับคนในครอบครัวเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ และสามคือดอกไม้ ดอกไม้สำหรับไหว้พระในบ้านไม่ได้กำหนดตายตัวว่าควรเป็นดอกไม้ชนิดใด ซึ่งดอกไม้ที่นำมาไหว้พระนั้น เปรียบเสมือนกับพุทธศาสนิกชนที่ล้วนแล้วแต่มีความแตกต่างกัน เช่นเช่นดอกไม้ที่มีนานาพันธุ์ แต่ถ้าหากพูดถึงดอกไม้ที่นิยมนำมาใช้สำหรับการสักการะบูชา ก็จะใช้ดอกไม้ที่มีสีไม่ฉูดฉาด มีกลิ่นหอม และยังมาพร้อมด้วยความหมายดีๆ เพื่อเป็นอนุสติแก่ผู้บูชาค่ะ เช่น ดอกบัว เป็นตัวแทนแห่งการหลุดพ้น ดอกพุธเป็นตัวแทนที่มีชื่อพ้องกับพุทธศาสนา ดาวเรืองมีดอกสีเหลือง ซึ่งเป็นสีแห่งพระพุทธศาสนา ดอกมะลิมีกลิ่นหอมบริสุทธิ์ เปรียบเสมือนจิตที่ถูกขัดเกลามาดีแล้ว ดอกกล้วยไม้ เป็นการสวมรวมศีล เพราะศีลเป็นการปฏิบัติตนที่ออกผลช้าที่สุด แต่งดงามและเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง ดังนั้นการจะเลือกห้องในบ้านให้กลายเป็นห้องพระ หรือตั้งหิ้งพระในบ้านในห้องนอน จึงจำเป็นต้องกำหนดทิศทางและตำแหน่งให้ดีค่ะ เพราะเชื่อกันว่าหากปฏิบัติได้ถูกต้องจะส่งเสริมให้เจ้าของบ้านพบเจอแต่สิ่งดีๆ นำความมงคลมาให้กับผู้อยู่อาศัย ดังนั้นมาติดตามรับฟังเกี่ยวกับการจัดหิ้งพระภายในบ้านกันค่ะ ตำแหน่งทิศทางของห้องพระและหิ้งพระ ท่านผู้ฟังคะ หากจะเลือกห้อง หรือมุมหนึ่งในบ้านเพื่อจัดวางห้องพระ แบบห้องพระที่ดีควรเน้นเรื่องของความสงบ และความเหมาะสมเป็นหลักค่ะ หากเป็นบ้านสองชั้น ควรจัดวางอยู่ชั้นบน เนื่องจากพระเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นของสูง ไม่ควรเหยียบย่ำอย่างยิ่ง ที่สำคัญต้องไม่อยู่ใกล้ครัวหรือห้องอเนกประสงค์ ซึ่งถูกจัดวางไว้เพื่อความบันเทิงของครอบครัว เนื่องจากมีเสียงดัง และหากเลือกตำแหน่งห้องพระอยู่ติดกับห้องนอน จำเป็นต้องพิจารณาการหันหัวเตียงเป็นสำคัญค่ะ โดยไม่ควรหันปลายเตียงไปทางหิ้งพระ หลังทำบุญให้ว่าบทนี้คำกรวดน้ำลงดิน หรือคำอธิษฐานจิต เมื่อทำบุญใดๆแล้ว ให้กล่าวคำกรวดน้ำลงดินดังนี้ ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้า นายนางนางสาว ได้ทำโดยความสะอาดทั้งกาย วาจา ใจ ด้วยสิ่งของในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหลาย ไปหาอย่างพ่อแม่บุพการีที่ล่วงลับไปแล้ว และมเหสิกขา เทวบุตร เทวดา ผู้รักษาบ้านเมือง เมืองฝาย ทุกแห่งทุกที่ อันรักษาสถานที่นี้เป็นประธาน และรักษายังภายบนอากาศ อันหมายมีอากาศเทวดา พระยาอินทร์ พระยาพรหม พระยายมราชทั้งหลาย ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ที่มีมาในอดีตชาติ ซึ่งเกิดมาชาตินี้เป็นคนก็ดี เป็นสัตว์ก็ดี เป็นเปรตวิสัย สัมภเวสีที่ไหน หรือเป็นโรคาพยาธิที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้า นายนางนางสาวก็ดี ขอให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วย เมื่อมารับเอาแล้ว ขอให้อนุโมทนาร่วมกัน และขอให้มีความสุข ความสบายด้วยกันทุกฝ่าย และด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้า นายนางนางสาว ได้ทำในครั้งนี้ ขอให้นายหนังสือทั้ง สามสิบสอง องค์ จดเอาลายหมายเอาชื่อของข้าพเจ้า ใส่ในสุวรรณบัตรเงิน สุวรรณบัตรคำ อย่าให้ผิดพลาดหรือสูญหาย ฉายะอิวะ ขอให้บุญกุศลของข้าพเจ้าที่ได้ทำในครั้งนี้ เป็นดั่งร่มและเงาติดตามข้าพเจ้าไปทุกภพทุกชาติ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงพระนิพพานเป็นที่สุดด้วยเทอญ ด้วยคำอธิษฐานของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้า นายนางนางสาว ขอให้พระแม่ธรณี และโลกทั้งสามรับรู้รับทราบไว้ด้วยเทอญ เสร็จแล้วให้กรวดน้ำลงดินค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การกรวดน้ำเป็นส่วนสำคัญที่สืบทอดมาในวัฒนธรรมไทยมาอย่างยาวนาน พิธีนี้มักจะดำเนินการหลังการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศล หรือบุญที่เราได้สร้างขึ้นให้แก่คนที่เราเคารพรัก รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรและเทวดาที่ปกป้องเรา ความเชื่อนี้เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ยุคโบราณ มีความเชื่อว่าพิธีนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล โดยในครั้งหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แนะนำพระเจ้าพิมพิสารที่ได้ทำบุญเลี้ยงพระ ซึ่งเป็นการสร้างบุญทานมัย ให้ทำพิธีกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลที่สร้างขึ้นนั้น ให้แก่พระญาติของพระองค์ที่ล่วงลับไปแล้ว บุญที่ได้จากการกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญนี้จะส่งผลให้วิญญาณของผู้ล่วงลับไปแล้ว ได้รับส่วนบุญนั้น และถ้าวิญญาณนั้นได้รับบุญนี้จากการอนุโมทนาบุญจนถึงวันนี้ และถ้าวิญญาณนั้นได้รับบุญนี้จากการอนุโมทนาบุญค่ะ
ค่ะ NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ